ทุกคนวันนี้เป้จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำใบเชิญ ซึ่งจริงๆแล้วเป้ได้ทำคลิปวิดีโอลงไปเกี่ยวกับเรื่องของการขอใบเชิญ เพื่อที่จะให้คนที่ประเทศไทยเนี่ยมาเที่ยวหรือมาเยี่ยมเยียนเราที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งพอเป้ได้ทำคลิปวิดีโอลงไปก็มีหลายคนที่เขียนมาถามเป้นะว่าจะต้องไปทำยังไงติดต่อที่ไหนนั่นนี่นู่น อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในส่วนของประเทศเยอรมนีนะคะ อย่างที่บอกแต่ละรัฐแต่ละเขตเนี่ยไม่เหมือนกัน การที่เราไปขอใบเชิญเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนานา เช่น คนเชิญเนี่ยจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ เชิญได้กี่คน แล้วเวลาการยื่นขอเอกสารใบเชิญมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะคะ ก็จะมีพวกสลิปเงินเดือนเอาไปให้เขาดู แล้วก็มีพวกใบเช่าบ้านอะไรพวกเนี้ยว่าเออเราเช่าบ้านหลังนี้ สามารถอยู่ได้กี่คน เราอาศัยอยู่กับใครบ้างนั่นนี่นู่นนะ เสร็จแล้วก็เงินจำนวน ยี่สิบเก้า ยูโรนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะออกใบเชิญให้ ซึ่งแต่ละรัฐแต่ละเขตเนี่ยก็อาจจะขอเอกสารที่ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใครที่จะให้แฟนหรือญาติพี่น้องเชิญมาเที่ยวที่ประเทศเยอรมันเนี่ยก็จะต้องให้เขาไปติดต่อที่เขตนั้นๆนะคะ แล้วก็ถามรายละเอียดอีกทีนึง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมาก เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้ใบเชิญแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องส่งใบเชิญตัวนี้พร้อมกับบัตรประชาชนของเราหรือวีซ่าหรือหน้าพาสปอร์ตของเราไปให้คนที่เมืองไทย และก็จะต้องยื่นพวกใบเงินเดือน พวกสลิปเงินเดือนอะไรต่างๆ นานาเกี่ยวกับการทำงานของเราอยู่ที่นี่ด้วยก็เอาไปยื่นเอกสารแนบไปนะคะ เพื่อที่ว่าคนที่ขอวีซ่าที่เมืองไทยเนี่ยจะได้เอาเป็นเอกสารแนบไปนะ แล้วก็ค่ะในส่วนของกรณีที่สามีเป็นคนเชิญให้ เราก็จะต้องยื่นพาสปอร์ตของตัวเราไปด้วยนะคะ ให้เขารู้ว่าให้ทางสถานทูตที่เมืองไทยอะค่ะ รู้ว่าอ่ะอันนี้เราเชิญคนมาอย่างเช่นว่าเป้จะเชิญแม่มาอย่างนี้ใช่ไหมในกรณีที่เป้ ให้แฟนเชิญให้สมมติอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะในกรณีที่เป้ให้แฟนเชิญให้เนี่ยเป้ก็จะต้องแนบใบพาสปอร์ตของเป้ไปด้วย แล้วก็แนบเอกสารส่วนตัวของเป้ไปด้วย ว่าเป้อาศัยอยู่กับแฟนเป้คนนี้ แล้วก็ให้แฟนเนี่ยเป็นคนยื่นขอเอกสารใบเชิญทำเรื่องเชิญ แล้วก็การันตีคนมาที่ประเทศเยอรมันให้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเงื่อนไขการเชิญเนี่ยวีซ่าเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ สาม เดือนนะ ซึ่งมันจะอยู่ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่เลยว่าจะเชิญคนที่เมืองไทยมาอยู่ที่นี่กี่เดือนอ่ะแล้วเอกสารต่างๆเนี่ยมันก็จะมีใบให้เราเขียนด้วยนะจ๊ะว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคนที่เราเชิญมาทั้งหมดในกรณีแบบนี้วีซ่ามันก็จะออกง่ายแล้วอีกอย่างเนี่ยสถานทูตที่เมืองไทยเขาจะไม่ได้ดูในเอกสารของเราเท่าไหร่เขาจะดูเอกสารของคนเชิญซะมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอกสารเนี่ยมันก็จะประกอบกันนะทุกคน แล้วหลังจากที่เป้ทำคลิปวิดีโอนี้ออกไปนะคะมันก็จะมีถามมาอีกนะเกี่ยวกับเรื่องของ ประเทศอื่นๆล่ะทำยังไงบ้างเป้จะบอกว่าเป้ไม่รู้จริงๆนะคะอย่างเช่นมีคนเขียนมาถามเป้เกี่ยวกับเรื่องของประเทศออสเตรีย เอาจริงๆแต่ละประเทศเนี่ยเงื่อนไขมันก็จะไม่เหมือนกันกฎระเบียบของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเป้ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะทุกคนว่าเอ่อประเทศนี้ทำยังไงประเทศนั้นทำยังไงเพราะเวลาเป้แชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนฟังเนี่ยเป้ก็จะพูดในเรื่องของประสบการณ์ของตัวเป้เองที่เป้เคยทำเองแล้วเป้ก็จะบอกกับทุกคนได้อะไรที่เป้ไม่เคยทำไม่เคยรู้เป้ก็ไม่สามารถบอกได้จริงๆค่ะอย่างที่บอกแหละยิ่งประเทศเยอรมันด้วยบางทีอยู่ประเทศเดียวกัน มันยังเอกสารไม่เหมือนกันรัฐแต่ละรัฐก็ทำงานไม่เหมือนกันนั่นนี่นู่นเอาที่ชัวร์ที่สุดนะทุกคนเป้จะบอกเลยว่าถ้าใครที่กำลังคุยกับคนชาวเยอรมันอยู่อยากจะให้เขาทำใบเชิญมาเที่ยวที่นี่ก็ให้ทางแฟนหรือให้ทางครอบครัวเนี่ย ไปคุยกับเขตเลยว่าเอกสารต่างๆนานาเนี่ยต้องใช้อะไรยังไงแบบไหนบ้างนะจ๊ะเป้จะแนะนำได้เท่านี้นะส่วนรายละเอียดลึกๆเอาจริงๆเนี่ยเป้บอกในทุกคลิปวิดีโอเลยว่าเป้ไม่ได้เก่งนะเป้พูดในประสบการณ์ของเป้เองเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของเป้มันก็อาจจะไม่เหมือนประสบการณ์ของคนอื่นและเป้ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องทุกคนเออประมาณนี้นะอะไรที่เป้บอกได้เป้ก็จะบอกจะเล่าให้ฟังแนะนำได้เป้ก็จะทำให้นะอืม ในส่วนของคนที่เขียนมาถามเป้เกี่ยวกับเรื่องของอ่ะจะให้เขาทำวีซ่าเชิญมาแล้วก็จะมาแต่งงานที่นี่นั่นนี่นู่นอย่างที่เป้บอกแหละทุกคนว่ามันก็เงื่อนไขแต่ละเขตมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะเพราะว่าตัวเป้เองเนี่ยเป้ทำในส่วนของเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วเป้ก็ทำมาอย่างเช่นเป้ทำวีซ่ามาแต่งงานนั่นนี่เอกสารต่างๆนานาเป้อาจจะไม่เหมือนคน ทุกคนน่ะเออมันก็จะมีอันนั้นอันนี้อันนู้นที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีนะคะทุกคนก็ เอ่อติดต่อกับทางเขตเลยนะ ให้คนที่ประเทศเยอรมันหรือว่าผู้เชิญเนี่ยไปคุยกับทางเขตที่เขาอาศัยอยู่แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นคนถามรายละเอียดต่างๆ เอกสารต่างๆ นานาเนี่ยเขาจะบอกได้แบบดีที่สุดค่ะทุกคน อันไหนที่พอบอกได้เป้ก็บอก อันไหนที่แบบ เอ้ย เราไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์จริงๆ เป้ก็ไม่สามารถพูดได้ เพราะจริงๆ เป้ก็ไม่ใช่กูรูที่ประเทศเยอรมันเหมือนกันนะทุกคน เออ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะชัดเจนนะ ถ้ายังไงเอ่ออยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำคลิปวิดีโออะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะจ๊ะทุกคน วันนี้ไปแล้วจ้า